ครับกล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพผมเมาเตี่ยพระรวยเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้านางครับงวดก่อนน้านางมันก็ถูก เลข ล่างครับ09ตรงๆครับคุณผู้ชมครับก็หลายหมื่นอยู่ครับคุณผู้ชม ครับเบาเตี่ยได้ยินข่าวเบาเตี่ยเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้านางครับไปฝาก FC ฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังความฝันของน้านางพร้อมกันครับ
ค่ะ
เป็นคนหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมที่ ชาวบ้านบ่ถึงหลาย
ครับ
<laughs> ก็เจ้าว่าถ้าจะมาเอาตัวเลขบ่ต้องไปหานำไผหมอนอนนางนี่เพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นอีหลี
ครับ
ถือเลขทุกงวดว่าซั่นลอตเตอรี่นี่ได้ทีละ10กว่าใบก็มีแม่นบ่น่ะนาง
ค่ะ
<laughs> งวดนี้ฝันว่าจังไดน่ะนางเว้าสู่ฟังหน่อยครับผม
งวดนี้บ่คะ
ครับ
ก็ฝันเห็นหมู่เก่าเห็น อันที่ทำงานเก่า
ที่เราเคยเฮ็ดงานแต่สมัยตะกี้
แม่นค่ะแต่อยู่โรงบาลฝันเห็นหมู่ฝันเห็น พี่ที่ทำงานน้องที่ทำงานน่ะค่ะ
อืม
ฝันเห็นเป็นตัวเก่าน่ะมันสิมาตัวเก่าบ่หรือจั่งใด แล้วก็มื้อก่อนแต่ว่ามันเป็นออกฮานอยเป็นมันออกเป็นทุกมื้อออกฮานอย
อืม
มื้อวานนี้ฝันเห็นช้าง
ฝันเห็นช้าง
แม่นค่ะก็บ่เคยฝันจักเทื่อจักสิเป็นเลขหยังแต่ว่าเมื่อวานนี้มันบ่ออก
ห่วย
ฮานอยพิเศษเนาะ53
53เลยข้าน้อยว่านมาครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ฝันเห็นช้างก็บอกกับยายอยู่ว่าฝันเห็นช้างใหญ่
โชคใหญ่สิแล่นเข้าอีกเด้อเนาะ
ก็เลยว่า 13 53 93แต่ว่ายามมื้อแลงมันก็ออก
แมน
ฮานอยน่ะค่ะแต่บ่
ครับ
เก้า
รู้ว่าสิมาใหญ่อยู่บ่หรือบ่จักคือกัน
93 94บ่จักสร้างนี่เนาะ
แมน
บ่จักคือกัน
แต่เก่าเขาเจ้าวางสันได้สร้างนี่สิเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเป็น
สร้างที่ใหญ่แมนครับ
ฝันเห็นช้างเพิ่นเอางวงเนาะเขาจะเอิ้น
จะเป็นเลขเก้า ครับ
เอางวงเพิ่นมาลูบหัวมาจับมาอันนี้นะคะ
มาจากหัวก็หาเนาะมือก็ เดี๋ยวหัวหาหาหา
ห้า
หาแล้ว
หาหกก็ได้เนาะตัวนี้ถ้าเขาแปลเด้
ค่ะ ก็แปลเป็นเมื่อวานออกฮานอยอิหยังเกาะ
จับหัว จับหัว 53เหรอครับ
แปลเป็น
อ๋อ
53นี่เลขช้างเนาะ
ครับ
ก็ถูกแล้วก็ ฮานอย15ก็แปลเป็น15หัวงวงเป็นอันหนึ่งอะนะหัวก็ห้ามันก็ออกอิหยัง51บ่
อ๋อ
อ๋
ครับ
พิเศษปกติ
อ อ๋อง่วงง่วงก็หนึ่งหัวก็หา
ค่ะ
อืม
แปลเป็นจั่งซั้น
ก็ออกมันก็ออกหาหนึ่ง
แม่นค่ะแล้วเลขช้างก็53มันบังเอิญหรือจั่งใดก็บ่รู้
โอ้ฝันตะกี้น่ะนางสิเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
แต่ว่าเป็น แม่นค่ะ
ก็เลยฝัน
ฝันเห็นหมู่เก่า
เห็นหมู่เก่าๆที่เราเคยเฮ็ดงานนำร่วมกัน
แม่นค่ะแต่ว่าถ้าเลขใหญ่สิมาสูงบ่จัก อาจจะมีเลขสูงมาตัวหนึ่งบ่จัก
มีศูนย์
เลขสูง
เมื่อคืนฝันเห็นปู่
โอ้มี
ปู่โนน
เลขมันจะสูง
ปูนู่นปูนู่น
ปู่โนนเพิ่นอยู่บ้านอยู่วัดนะคะ
อยู่วัดพระพุทธเจ้านะครับเนาะปูนู่น
ฝันแม่นๆค่ะฝันว่าเพิ่นเข้ามาบ้านแล้วเพิ่นคล้ายๆแบบเพิ่นเวียนหัวเพิ่นวิ่งหยังเขาก็นอนลงอยู่บ้านหลังนี้นะคะ
โอ้ อยู่บ้านหลังเขานานางนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
บ้านนางบ้านเลขที่หยังครับเนี่ย
285
285บ้านนางโอ้
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
285
ปูนู่นเนาะปูนู่นมาบิง
บ่รู้ว่าจะถูกหรือบ่เด้อ
ครับ
ดึงเลขตัวนี้ไว้แล้วที่ฝันเห็นช้างเนาะ
ครับ
โอ
นี่อ๋อนางนี่
้ นางเก็บเลขไว้แล้ว
เก็บเลขไปแล้วนะครับ
เผื่อมีโชคนำกันเนาะ
285ครับ
อันนี้เป็นบ้านเลขที่
2ครับ โอ้ตรงกับบ้านเลขที่นะนางตัวนี้
ใส่น้านาง เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนแหน่โอ๊ยบ่ได้เบิ่งอยู่
ครับ 285ตรงกับบ้านเลขที่นะนางเลย
ดึงไว้
ครับ
มือเอาหวยมา
ดึงไว้เอา หวยมา
377285ครับผม
ครับ
เกือบเป็นรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านอยู่เลยเนาะ
ครับ12ล้านครับ 2ใบกับ 12 ล้านครับ
377285 12 ล้าน
<laughs> เก็บไว้ในมือเลยครับตอนนี้ <laughs> เก็บไปแล้ว
เก็บไว้แล้ว ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ฝันเกี่ยวกับช้างนี่นะนางคิดว่าน่าจะเป็นเลขตัวใดคัน
น่าจะเป็นเลขใหญ่ค่ะ
ครับเป็นเลขใหญ่ เป็นเลขใหญ่บ่
แต่ว่ามันออกฮานอยอีหลีแล้วเมื่อวานนี่ก็บ่มั่นใจมันสิมาเลขใหญ่บ่
ครับ ไปเที่ยวแล้วก็กลับมาครับ <laughs> ไปเที่ยวฮานอยก็เดียว
บ่แน่ได้ตั้งแต่ข้ามไปต่างประเทศก็กลับมาไทยก็ได้
อันนี้ กลับมาได้ครับแม่นก็ว่าฮานอยก็ส่วนฮานอยครับ
ค่ะ อาจจะแม่นบ่จัก
อย่าช้า ที่3 3 4ก็บ่จักนี่
เลขสร้างบ่เคยฝันจักเทื่อเลข
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝันเห็นช้างเอางวงมาลูบหัว
เห็นสร้าง
แม่น
แล้วอายุน้านางเท่าใดคะ
อายุ37ค่ะ
30
37 37เด้อครับ
37
งวดก่อนกับ2 7แต่บ่ไล่แต้มแต่บ่
นี่ 37 37 นี่37 นี่เอา
<laughs> แต่บ่ไล่แต้มแต่บ่ครับ
นี่บ่ค่ะ
ครับแม่น
นี่เอาเลยว่าชุบ 37
เลขบ้านมี
ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปถาม
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวแม่เรามีถ้าเป็นของรัฐบาลนี่น่าจะแปลให้เป็นตัวใด
ฝันสร้าง
น่าสิมี
นะ
เลขช้างนี่ก็บ่มั่นใจมันสิมาอีกหรือบ่เนาะ
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะมาเลขใหญ่นั่นล่ะเพราะว่ามันเป็นช้างใหญ่เนาะค่ะ
แม่นครับ
เป็นตัวใดล่ะบัดนี้
ก็เอาลอตเตอรี่นั่นล่ะเมื่อกี้นะ
เอา 285ป่ะครับอ๋อ
โอ้เอาลอตเตอรี่ 285 นี่ละ
มันบ่จักสิแปลเนาะ
285ครับ
แต่ว่าดึงไว้แล้วมันฝันน่ะค่ะ
โอ้ดึงไว้ ครับ
แต่ว่าคัน FC จะแปลก็ให้เพิ่นใช้วิจารณญาณมาเอาเองเนาะเขียน
ให้มันแปลเอาเนาะ แม่น
แม่นๆ
คอมเมนต์มาบอก FC ท่านอื่นแหน่เพื่อว่าท่านใดเพิ่นแปลได้
เพื่อผู้ใดเพิ่นเคยฝัน
แม่นเคยฝัน
ครับ
แต่ก็เคยถามคนที่เพิ่นเคยฝันเห็นช้างเพิ่นว่าเพิ่นก็มีโชค
ว่าแฟนเห็นช้าง
ครับ
แม่น
โชคใหญ่เลยครับนี่
แม่น
<laughs> โชคใหญ่
สิแม่นบ่
เพราะว่าน้อยคนได้จะฝันเห็นช้างเพราะว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนาะ
สัตว์ใหญ่เลยครับ แม่น ครับ
แล้วเมื่อคืนก็ฝันเห็น
แม่น
อั่น หลวงปู่
มันปูนูนปูนูนบ่ครับปูนูนบ่
แม่นค่ะเพิ่นมาบ้านก็บ้านหลังนี้ล่ะ
285นี่นะครับเนาะ
ค่ะก็เลยอิหยังมันจะเกี่ยวกันบ่หรือจั่งใด
ปูนูน ปูนูนเฮา
เออคือเว้ย
ค่ะ
ปูนูนมันก็ประมาณ80แล้วครับ80ขึ้นเนาะอายุ
คือ บ่สิเอาบ้านเลขที่
ครับบ้านเลขที่
พอเพิ่นมาบ้านหลังนี้
หลังนี้
ค่ะ
บ่ต้องไปเกี่ยวกับอายุเพิ่นดอกเอาเกี่ยวกับบ้านเลขที่ของน้านาง
ครับ
สิมาเลขศูนย์บ่จัก
แม่น
กับอายุน้านางนี่ละ
หรือจั่งใด
นั่นล่ะ 30 37นี่เนาะอายุ 37ก็นะ
<laughs> มีสองอย่างนี่ อายุ 37บ้านเลขที่
ครับ 85ครับ
แม่น
285น้านางเพิ่นก็จัดไปแล้ว12ล้านครับผม
ครับ
เพราะว่าฝันเห็นว่าช้างมันน่าจะเป็นโชคใหญ่เด้
แม่นช่วงใหญ่แม่น
ค่ะ
แม่น
ถือไปใน
เป็น
เนาะ
มือล่ะเนาะ
หยังล่ะ
ครับท่านผู้ชมนี่ล่ะครับความฝันของน้านางครับผมเพิ่นก็บอกมาว่าปู่อยู่วัดถ้ำภูพระเจ้าลงมาหาอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งว่าน้านางเพิ่นได้เอาลอตเตอรี่เสี่ยงเอาเก็บไว้ลอตเตอรี่ไว้บอกง่ายๆซะ
ครับ
285เป็นบ้านเลขที่แต่ว่าไผสิถามอายุน้านางก็คือ37แม่นบ่น้านางเนาะ
แม่นค่ะ
อายุปู่บ่เกี่ยวดอกเพิ่นลงมาหาคล้ายๆว่าเพิ่น
ครับ ครับ
เลขเก่า
มาโปรดมาผายมาย้ำ
น่าจะเป็นเก่าหรือเก่าปีกายบ่เก่าอาจจะเคยออกมาแล้วหรือจั่งใด
แม่น ครับ
เพราะว่าก็เห็นหมู่เก่าในความฝันก็เห็นแต่หมู่เก่า
หมู่เก่าหมู่เก่าอันทำงานตอนทำงานโรงพยาบาลนะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่น
เลขเก่ามันสิยั่งบ่
<laughs> เบิดปีนะมั้งครับ
อาจสิเกี่ยวบอกกับยายอยู่ฝันว่าได้เก็บไข่ไก่ไข่ไก่ก็09
ครับ
09เพิ่นว่าน่ะค่ะ
ตรงคักเนาะ
ครับตรง
แม่น แต่ว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายนะ
หามอคือ
โอ้
หมอคือมือมันจะออกก็มามือก่อน
อันนั้น น้านางกับแบหลายหมื่นอยู่น้องวัดเหมือนกันเนาะ 09เนาะ
ก็ได้อยู่ค่ะพอได้
ครับ
อันนี้อยู่พอได้ใช้หนี้
หลายหมื่นอยู่ หลายหมื่นอยู่ได้ยินข่าวอยู่พอดีได้ยินข่าวจากอ้ายเพิ่นน่ะนะเพิ่นพอดีไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะสรุปให้พี่น้องให้ฟังเนาะ
เจอกันอยู่วัด ครับ
ค่ะ
ตัวเลขของนานางของงวดวันที่16นี้ก็จะมี285เป็นบ้านเลขที่ที่ปู่เพิ่นลงมาหาแล้วก็อายุนานางก็37ปีอย่างพอเที่ยงบอกไปแต่ว่าเรื่องที่นานางฝันเกี่ยวกับช้างครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับน้านางครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขครับ
เบาเทียมครับนี่ตามตัวเลขก็น้านางครับน้านางก็ฝันว่า ได้ช้างใหญ่ก็มาลูบหัวครับท่านผู้ชม ครับ ช้างใหญ่มาลูบหัวน้านางน้านางก็เลยตีเป็นตัวเลขให้ บ้านเลขที่เพิ่น285ครับมาพระอยู่ทั้งผู้ลงมาบอกเลขเพิ่น285ครับอายุเพิ่นก็37ปีแล้วครับท่านผู้ชม ครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม ครับงวดก่อนน้านางก็ถูก เลข09ก็เกือบ60,000นะครับท่านผู้ชมครับงวดนี้ นางก็เลยให้เลข285เลยครับครับ เพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลสลากกินแบ่งครับครับความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ มาเตียการเด็กไว้ฝาก FC ฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านครับ ครับขอท่านผู้ชมมีโชคมีลาภมันๆเรื่อยๆครับงวดวันที่16มีนาคม66ครับบ่าวเตียมีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ